ชี้ดวงราศีกุมเดือนเมษา
พาให้มีโปรเจกต์ใหญ่
พาให้มีโปรเจกต์ใหญ่
คราวนี้มาในมุมของตัวงานนะครับ
ค่ะ
ตัวงานแล้วก็การติดต่อการประสานงานต่างๆนะครับ
อืม
ชาวราศีกุมเนี่ยเดือนนี้ทั้งเดือนนะครับ ต้องบอกว่าตัวงานเนี่ยมันอาจจะต้องบู๊สักนิดนึง ใช้กำลังใช้สมองสักนิดนึง มันออกแรงมาก แต่ว่ามันได้มันได้คุ้ม
มาดูในเรื่องของการงานของคนที่แบบว่าทำงานประจำหรืออยากเปลี่ยนงานย้ายงานอาจจะอยู่ในรูปแบบของการวางแผนไว้ก่อนแล้วสองนะคะหารายได้เสริมก็ได้ซึ่ง
อืม อืม
มันก็จะเข้าสู่โหมดของเรื่องการเงินนะคะเพราะว่าชาวลัคนาราศีกุมจังหวะนี้ในช่วงเดือนนี้การเงินค่อนข้างโดดเด่นนะโดยเฉพาะประมาณครึ่งเดือนแรกบอกเลยคุณมีโอกาสมีรายได้เสริมนะคะมีโบนัสนะคะหรือนะถ้าติดขัดเรื่องการเงินอยาก
อืม อืมครับ อืม
ได้เงินนะผู้หลักผู้ใหญ่ขอความช่วยเหลือคุณมีโอกาสได้ตรงส่วนนี้นะคะเพราะฉะนั้นการเงินถือว่าไม่ธรรมดามีรายรับหลายทางแต่คุณก็ต้องเป็นคนที่ออกไปหาลู่ทางออกไปวางแผนออกไปคิดออกไปลุยนะคะก็จะมีโอกาสประสบผลสำเร็จนะคะโดยเฉพาะอย่างที่บอกนะคะครึ่งเดือนแรกถือว่าเฮงปัง
อืม อืมอืมอืม ครับ อืม
นะส่วนครึ่งเดือนหลังนะคะงานใหญ่ๆโปรเจกต์ใหญ่ๆที่เราหวังไว้หรือการลงทุนใหญ่ๆในช่วงนี้ก็จะพาเงินทองของคุณเข้ามาแบบถล่มทลายเช่นเดียวกันในภายหลังค่ะ
อืม อืม วันที่ห้าพฤษภาคมที่จะถึงนี้นะครับ ดาวราหูจะยกย้ายราศีจากราศีมีนเข้าสู่ราศีกุม ก็คือตัวชาวราศีกุมเองเลยจะมีกำลังนะครับ
ค่ะ
เราจะจัดพิธีบวงสรวงรับส่งพระราหูที่วัดสมานรัตนารามช่วงเย็นของวันที่ห้าพฤษภานะครับ ท่านที่สนใจจะมาร่วมพิธี ท่านสามารถมาร่วมพิธีได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ แล้วก็ท่านที่จะร่วมฝากดวงจุดเทียนมงคลเสริมดวงชะตากับเราก็ยินดีนะครับ เรียนเชิญครับ
สามารถฝากดวงจุดเทียนนะคะเสริมนะคะในด้านความมั่งคั่งมั่นคงไม่ว่าจะสุขภาพหรือความมั่นคงด้านหลักทรัพย์หรือสิ่งใดที่เราปรารถนา
อืม อืม
นะคะสามารถทักได้เลยค่ะ